โอเคค่ะ
อืมครับ
เขินจังเลยค่ะคุณ
ฉันอุตส่าห์คาดหวังค่ะว่าใคร
ไม่ต้องเขินนะคะ ไม่ไม่น่าเขินแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
เอ้ย
อืม
แล้วก็ฟูมิใช่ไหม
เอ๊ะ
เอ่อถ้ามีโอกาสได้คุยคุยกับคุณซูนี่จะตั้งใจคุยไหม
อุ๊ยน่าสนใจค่ะ
ถ้ามีโอกาสคิดว่าอะไรนะ
ถ้ามีโอกาสได้คุยกับคุณซูจะตั้งใจคุยกับเขาไหม
ต้องโฟกัสแค่คนเดียวไหม
อุ๊ย
ค่ะ
ค่ะ
คำตอบก็ชัดเจนมากแล้วไปต่อกันเลยค่ะ
คือทุกคน คือทุกคนทำเหมือนกับว่าเราเป็นอะไรกันแล้วด้วยซ้
โอเคค่ะ สาม สอง หนึ่ง
ำคือเขาก็ตอบเป็นการหมายถึงว่าเขาก็คนปกติ
ฉันได้แปดค่ะ
ฉันได้เก้า
ได้หกครับ
ผมได้หก
ค่ะ
ผม
จะมีคนได้สิบสองนะคะ
สิบสอง
แต่ว่ามีคนเลขเบิ้ลนะคะน่ะ
เลขเบิ้ลเอาแค่หนึ่งนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
สิบสอง
ผมต้องถามใครนะ
หกที่ได้หกปะคะ
งั้นคุณวินต้องถามคุณฟูมินะคะ
ผมก็ได้หก
ผมก็ได้หกครับ
ได้เจ็ดไม่ใช่เหรอคะ
อ้าว
เหมยก็ได้หกค่ะ
อ๋อสามคนเลยเหรอครับ
เยอะจัง
อืมถามสามคนนะคะถ้าอย่างนั้น
อ่ะโอเคค่ะ
โอเคจัสตินคิดว่า อืมไม่สิต้องถามว่า นายชอบทีมบาสทีมไหนเนี่ยตั้งแต่เล่นบาสด้วยกันยังไม่ได้ลองคุยกันเลย
คำถามผู้ชายมาก
เรื่องนี้
เลเกอร์เลเกอร์
โกลเด้นสเตทนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ออกทีมกันสักด้วย
แล้วก็เมื่อกี้มีคุณเฟลิกซ์ใช่ไหมที่ผมต้องถาม
ใช่ครับ
แบบว่าคุณมี คุณมีคนที่สนใจอยู่ในวงนี้ไหม
อุ๊ย
เอ่อ
อุ๊ย
ไม่มีเลยนะครับ
โอ้ฉันเสียใจนะเนี่ย
อ้าว
ไม่ใช่ว่าคุณเฟลิกซ์มีแฟนแล้วเหรอครับ
เสียใจจังเลยค่ะ
เควินแวนคอฟนะ
อืมใช่
อืมเขาไม่ได้ชื่อเควินแวนคอฟครับ
เควินเดวงด้วย
ขอนั่งตรงนี้นะคะ
คุณชื่อเดียวกับฉันเลยนะคะเควินแบนคอฟเนี่ย
แล้วก็เหลือถามคุณเหมยใช่ไหมอืมอ๋อโห
อ๋อแป๊บนึงนะคะ
อันนี้คุณเหมยเขินแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ พอดีว่าดูทีวีอะค่ะ
จะดู
มันดูไม่ชัดอะค่ะนั่งตรงนั้น
ปลาดองเหรอคะ
พูดจริงหรือเคคะเนี่ย
อ๋อ
จริงค่ะ
คุณวินต้องระวังมือด้วยนะคะ
เอามาอยู่ในอ้อมกอดคุณได้ไงคะ
อ่า
เดี๋ยว
คุณเหมยครับ
ทีวีพัง
เอ้า
เออ
โอ้ my god
ที่คุณเตะเมื่อกี้นะคะ
เออ
คุณเหมยครับผมว่าคุณนั่งดีๆดีกว่านะ
ทำไมอะคะ
คุณบองซอ
โอ้ยตายแล้วฉันว่าเราต้องหาเงิน
ครับได้โปรดละ
ซื้อทีวีใหม่ให้เขาไหมคะ
ถามเหมยได้เลยค่ะ
เอ่อขยับนิดหนึ่งได้ไหมนะ
อ๋อ
มีคำถามหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ
หลอกจังเลยค่ะชอบนะคู่เนี้ย
เมื่อกี้ต้องถต้องถามผมหมดแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถามคุณเหมยนะคะอ้าว
ครับ ถามแล้วนะว่าขยับได้ไหมนะ
คุณวิ
โอ้โห
ได้คำถามเหรอคะ โอเคค่ะงั้นต่อเลยค่ะ สามสองหนึ่ง
ได้เก้าค่ะ
สามค่ะ
เลขเก้าค่ะ
เลขเก้าครับ
ฉันหกเอ้ยฉันห้าอุ้ย
โอ้ตาย
ใครทำอะไรคะ
จะมีแค่คนเดียว
คุณเฟลิกซ์
ผมได้สิบครับ
คุณเฟลิกซ์ต้องถามคนที่ได้สามหรือเปล่านะคะ
ใครเหรอฮะ
ใครได้สาม
คุณเหมยไหม
คุณเหมยค่ะ
คุณเหมยโดนบ่อยจริง
อ๋อ
อืมเอาเป็นอ่าชอบอะไรในร่างกายของคุณวินมากที่สุดเหรอครับคุณเหมย
โอ้
เนาะเอ่อที่คิดไว้มันอาจจะออกอากาศไม่ได้ค่ะ เอาเป็น
เดี๋ยว
ๆออกอากาศอะไรนะคะ
คุณยังไม่เห็นด้วยซ้
ผมสีฟ้าของเขาละกันค่ะ
ฉันพอจะมีโอกาสไหมนะคะถ้างั้น
อ๋อพอดีว่าคุณซูอย่าไปบอกเขานะคะ
ค่ะ
ที่ฉันไปนั่งมาค่ะฉันคำนวณไว้แล้วค่ะ
ำโอเค
สำรวจ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคอาจจะคาดเคลื่อนนะคะฉันว่า
อ๋อ
อืม โอเคค่ะงั้นต่อเลยไหมคะ
เอาต่อเลยนะครับต่อเลย
อ่ะสามสองหนึ่ง
ฉันได้ห้าค่ะ
สี่
สี่ค่ะ
หก
ฉันสิบเอ็ด
มีคนได้สาม
สามครับ
คนได้สาม
ได้เจ็ด
เจ็ดครับ
คุณจูต้องถามคนที่ได้สาม
ถามจัสติน
คะ
ผมนะครับ
โอ้ฉันถามคุณจัสตินบ่อยมากเลย อืม
นั่นสิครับ
แล้วถ้าคุณจัสตินมองผู้หญิง สิ่งแรกที่คุณจะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวได้คือส่วนไหนของร่างกายคะ
ดวงตาละมั้งครับ
อืมโอ
คุณมาถึงคุณก็มองตาเลยเหรอคะ
เคค่ะ นั่นสิคะ
มันอาจจะแสดงถึงความ
ต้องมองใกล้มากเลยนะคะ
จริงใจได้นะ
นั่นสินะคะ
นั่นสินะครับ
โอเคค่ะ งั้นไปต่อเลยค่ะสามสองหนึ่ง แปด
คนได้เจ็ดค่ะ
อืม
โอ้เหมือนจะมีคนโดนถามรอบวงแล้วนะคะ
คุณเฟลิกซ์ใช่ไหมนะคะ
ครับ
อืมคุณจิ้มเลยค่ะว่าอยากให้ใครถามก่อน
อืมเอาเป็นคุณอ่าอัลฟองเซ่แล้วกันครับ
อืมกับคนปัจจุบันนี่ชอบอะไรในตัวเขาเหรอคะ
อุ้ย
เออชอบในนิสัยของเขานะครับแบบว่าเวลาคุยด้วยแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจดีนะครับ
อืมอืมต่อเลยค่ะ
เออเอาเป็นคุณเชอร์แล้วกันครับ
เออ
ถามเลยไหมคุณใช่แอคเคอร์นั่นไหมคะ
เออเขาเรียกว่าอะไรไงดี
เออผมขอแทรกนิดนึงได้ไหมผมอยากจะถามว่าถ้าเกิดว่าผมอยากจะกลับไปพักผมไปกลางเกมได้ไหมนะ
อ๋อก็คงต้องได้นะคะผู้ชายก็คงจะไม่รังไว้หรอก
ใช่ก็เดี๋ยวให้คุณถามคุณวินเลยแล้วก็จบเลยค่ะ
คุณจะไปตอนนี้เลยนะ
งั้นให้คุณวินถามเลยค่ะ
โอเคเอ่อคุณเฟลิกซ์
ครับ
อืมผมถามอะไรง่ายๆแล้วกันคุณชอบแต่งตัวแบบไหนนะ
อืม
อืมจริง
เขาชอบถอดเสื้อหรือเปล่า
อืมจริงๆแล้วผมชอบแต่งแบบว่าโทนขาวดำแนว emo emo หรือไม่ก็ดูแบบว่าร็อกนิดหน่อยนะครับ
แล้วก็ใส่กางเกงใน้ลาย
โอ
บี เอ็น เค
อืม
ผมก็อยากเห็นเลยนะว่าคุณจะแต่งยังไง
หมายถึงกางเกงในลาย บี เอ็น เค เหรอครับ
ไม่ใช่นะครับชุด
โอ้คุณใส่เหรอคะ
ที่คุณบอก
บี เอ็น เค เนี่ย
เปล่านะเห็นพวกคุณชอบล้อกันผมก็พูดขึ้นมานะฮะ
อืมเดี๋ยวฉันจะควรจะถามคำถามนั้นไป
อืม
อืม
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับทุกคน
ไว้
ค่ะ
เอาไว้เจอกันครับ
พบกันนะคะ
เจอกันค่ะ
ครับ
เจอครับ
เจอกันค่ะ
งั้นไปกับวินด้วยได้ไหมนะครับ
อ้าว
อืม
งั้น
ยังไม่ได้ถามเลยนะคะอืม
ถามคุณจัสตินต่อเลยครับ
สำหรับคุณเฟลิกซ์
ไว้เจอกันนะครับ
เวลาอยู่กับคนรู้ใจนะครับ
ทุกคน
ไว้เจอกันค่ะ
ชอบแต่งตัวแบบไหนนะครับ
ค่ะ เจอกัน
ไปส่งไหมคะคุณเหมย
อืม ก็ แต่งแบบเป็นตัวเองที่สุดนะครับ
เดี๋ยวเหมยไปส่งนะคะ
อืม
อืมครับ
อืมไว้พบกันนะคะคุณจัสติน
ไว้พบกันครับ
ค่ะ
ไว้พบกันครับ
คุณจัสติน
ชวนไม่มา
อ๋อ พบกันค่ะ
สนุกมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
อืมขอบคุณค่ะ
ครับ
งั้นฉันถามเลยนะคะ
ครับ
อืมฉันไม่ถามคำถามแล้วเพราะเดี๋ยวคุณโกหก
เอ้าต้องถามคำถามอะไรเหรอครับ
ระหว่างคุณฮะ
อ๋อ
เออ
ฮะ
อ้าว
ถือว่ามองไม่เห็นแล้วกันนะคะ
ระหว่างคุณกับคุณเอ่อคุณอะไรนะคะ
คุณเควินนะคะ
คุณเควินคุณเคยเห็นคุณเควินในเรือนร่างที่ไม่มีอะไรสวมใส่หรือเปล่าคะ
โอ้
อืมเคยแล้วครับ
ว้าย
ว้าย
อืมโอเคค่ะ
อุ๊ย
งั้นความแซ่บของแฟนคุณนี่ให้เท่าไหร่คะ
โอ้
เออเต็มเท่าไหร่เหรอครับ
โอ้
เอ่อสักสิบละกันค่ะ
ผมก็เพิ่งเคยมีแฟนครั้งแรกนะครับก็คงจะ
ตายจริง
สิบเอ็ดละมั้งครับ
โอ้โห
โอ้ย ไม่มีพื้นที่เหลือให้พัฒนาเลยเหรอคะ
สาววายนี่ชิ้นใหญ่
มันรัวมันแรงนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
คุณไปถามเลยค่ะ
เสียวอะค่ะแป๊บนึงนะคะมันจะเสร็จ
คุณเอ๋ย
คุณไหม
ค่ะ คุณไหมคะ
ถามแรงๆไม่ได้ให้พูดแรงๆค่ะ
เออถามแรงๆเหรอคะ
เอาแบบคุณเซเรซ่าเลยค่ะ
ฮะได้เหรอคะ
ได้เลยค่ะเรียนแค่นี้แล้ว
คุณเฟลิกซ์ขอโทษนะคะ
ครับ
รวยคุยของคุณกับแฟนใครใหญ่กว่ากันคะ
ของผมใหญ่กว่าครับ
ว้าย
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะคะ
คุณไหม
คนเหมยนปจตปะคะ
แต่คุณฟูมิถามแล้วนะคะ
อืม
ขอบคุณสำหรับ follow นะคะ
คุณเหมยครับมันมีน้ำอะไร
ฮะ
อ๋อ
ด้วยครับ
ขอโทษค่ะ
กันโบซอก
เฟลิกซ์
โอ้ตายค่ะตาย
เฟลิกซ์ขึ้นมาขึ้นมานั่งบนโซฟาเลยค่ะฉันว่า
โอเคครับ
คุณฟูมิถามคุณเฟริกนะคะ
อืมชอบส่วนไหนของเควินเดโวฮะ
อ่าอันนี้หมายถึงภายนอกหรือว่าหมายถึงนิสัยภายใน
ภายใน
ฉันเคยถามไป
อืม
ฮะ
แล้วน่ะแบบว่า
ไหนไหน
ใช่เหมือนเหมือนจะเป็นคำถามเดียวกันกับ
ภายในคือ
อืม
คุณอัลฟองเซ่นะครับ
ภายในภายในเชิงกายภาพหรือว่าเชิงเชิงจิตนะคะ
ทางกายภาพ
เออ
อ๋อ
อ๋
โอ้
อ่า
โอเคค่ะคนละอันละค่ะถ้างั้น
อ
เอ่อหมายถึงใต้ <laughs> ฮะ
ฮะ
ไว้ใต้ร่มผ้าเหรอครับ
โอ้ยโอ้ย
อือฮึ
เอ่อ เอ่ออาจจะเป็น พอดีผมเป็นคนชอบ แบบว่า เอ่อผู้ชาย หน้าอกใหญ่นะครับผมชอบหน้าอกของเขา
อ่า
เทสดีจังเลยนะคะ
แบบเหมยหรือเปล่าคะ
อืม
แบบ
ผู้ชายนะคะ
คุณเหมยก็ได้นะครับ
เออ
เอ้า
โอ้ยหน้าฉันแดงแล้วอะ
น่าจะเกิดเป็นผู้ชายนะคะเนี่ย
จริงๆแล้วผม เอ่อชอบมาได้หมดนะครับทุกเพศ
โอ้ย อ๋อเดี๋ยวนะคะเหมยอ๋อเดี๋ยวรอไว้ทอยเต่าถามดีกว่าค่ะ
อันนี้ตาสุดท้ายของฉันแล้วนะคะ
อ๋อสุดท้ายแล้วเหรอคะ
ฉันรู้ใช่ค่ะ
อ๋อน่าเสียดายจัง
โอเคค่ะงั้นสามสองหนึ่ง
โอ
โอ้มีคน้ได้หนึ่งคู่สองคน
โอ้ โ
อื
อืม
ห
ม
สมกับเป็นตาสุดท้ายเกินไปนะคะ
น่าสนตาสุดท้ายจริง
เป็นให้คุณซูก่อนเลยค่ะโดนถาม
เอาแบบแรงๆเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ
ๆเอ๊ะ
เออ
อืม เอาแบบแรงๆเลยจะดีเหรอคะ
ดีสิครับถามผมแล้วก็ต้องถามคุณซูด้วย
ดีค่ะ
ฉันเคยถามคุณอาฟองเซ่แรงเหรอคะ
สิครับ
ก็ไม่เคยนะคะฉันเองก็ไม่กล้าทำคุณซูแรงเหมือนกัน
เออ
อื
อืมถ้างั้น
ม
เออเออ
อืม
แต่ถ้าฉันถามแรงนี่ถามได้ไหมคะ
จริงๆก็ถามได้เลยค่ะฉันไม่ได้กลัวหรอก
เอาถ้าเป็นรอบวนคุณสองคนต้องถามกันเองด้วยนะคะ
แรงๆเลยนะคะ
คนที่โดน
อืมได้ค่ะ
อืมตอนฉันคำถามไม่ออกเลยคนอื่นก่อนได้ไหมคะ
อันนี้คือวนถามคุณซูเหรอคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยววนถามคุณซูก่อน
ฉันกับคุณเชอร์ค่ะ
ว่าคุณชูทีหลังก็ได้นะคะ
อ๋อ
เออ คุณซูคะก่อนไปนอนนะ
ค่ะ
รสนิยมเรื่องเซ็กเป็นไงคะ
ว้าย
ว้าว
อืม เรื่องเซ็กส์เหรอคะ
ได้
ยากจังเลยนะคะ อืมฉันว่าแบบคอสเพลย์ก็ดูน่าสนุกค่ะ
เออตำรวจจับโจรเหรอคะ
ว้าว
อืมก็ได้นะคะ ฉันก็ได้ทุกบทอยู่แล้วเพราะว่าฉันเป็นคนที่สวมบทบาทเก่งนะคะ
โอ
อื้ ม
อะ ฉันนั่งตรงนี้ฉันแอบเห็น
อืม
อืมถ้างั้นฉันขอถามต่อนะคะ
ได้ค่ะ
คุณจูชอบเป็นฝ่ายรุกหรือว่าฝ่ายรับมากกว่าคะ
อะไรนะคะ
ถึงว่า คุณจูชอบเป็นคนเริ่มหรือว่าเป็นคนตามมากกว่านะคะ
จริงๆฉันชอบเป็นคน เริ่มนะคะ
โอ้
ว้าว
เอ๊ะ
อืม ฉันเจ็ดนะคะ
<laughs> คุณเหมย
งั้นผมถามต่อเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วถ้าเริ่มนี่เริ่มด้วยท่าไหนครับ
เอ๊ะ
โอ้ my god
เลิศค่ะ
เออมันไม่ใช่เริ่มแบบนั้นนะคะหมายถึงว่า
หมายถึงว่า
อ๋อแบบไหนนะครับ
แบบฉันชอบแกล้งแบบว่าฉันจะพูดยังไงล่ะคะ ชอบเริ่ม
ชอบแกล้งหยอกให้เขาอยากประมาณนี้หรือเปล่านะคะ
ใช่นะคะอืมแบบนั้นนะคะมันก็เลยแบบ
อืม
ยังไงเหรอครับ
ถ้า ก็อาจจะเป็นการรูปไล้โดยใช้มือก็แล้วกันนะคะ
อืม
อืมประมาณนั้นนะคะ คุณฟิลิก
ครับ
ค่ะ
คุณเลิกลักหรือเปล่าคะฉันคิดไปเองหรือเปล่า
เอ้า เหลือเหมยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคุณเหมือนกับคุณโฟมินะคะ
อ๋องั้นเหมยขอก่อนนะคะเดี๋ยวเหมยจะลืม
อืม
อ่า ถ้าเป็นตอนนี้เลยคุณซูสามารถ
อืม
ทำเรื่องอย่างว่ากับคุณฟูมิในห้องน้ำตอนเรากินส้มได้ไหมคะ
คำถามแรงมากค่ะ
โอ้โห อืมถ้าตอนนี้ฉันคิดว่าคงไม่ได้นะคะ
เอ้า
คุณเหมย
เหรอคะ
ค่ะ
คุณฟูมิถามต่อเลยค่ะ
ระเบียงหรือหน้ากระจกอะ
ฮะ
อุ๊ย
โอ้
อืมฉันชอบฉันคิดว่าหน้ากระจกน่าจะดีกว่านะคะ
โอ้
คุณเหมย
ม
โอเคค่ะฉันว่าไปของคุณเชียร์ดีกว่าค่ะ
คุณซูสนใจถามก่อนไหมคะ
โอ้
อืมได้เลยค่ะ ฉันถามกลับที่คุณถามฉันได้ดีกว่าค่ะแล้วรสนิยมทาง เซ็กของคุณล่ะคะ แบบไหน
เออ เออมัน แยกเป็นสองเพศอะค่ะ
อืมงั้นแยกเลยก็ได้นะคะถ้าคุณสะดวก
เออ ตอบไงดีคะ <laughs> ก็ ถ้าผู้หญิงฉัน ชอบแบบ ยังไงวะ ชอบให้เขา
ยังไงวะ
แต่งตัวน่ารักคอสเพลย์อะค่ะแล้วก็ส่วนผู้ชายก็
อ่า
ส่วนผู้ชายก็ชอบ feel แบบ เออ มีของเล่นกับเขานิดหน่อยค่ะ
อ่
อื
<laughs>
ม
า
แบบ
ว้
ใช
มีปอกคงปอกค่ออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
าว
อ่
ฮะ
ใช่ค่ะแบบลูกหมา
าโอเคค่ะ
อย่างนี้
โรส
อื
อืม
โรสทอยปะ
ม
อืม
คะ
โอเคค่ะ
อันนี้ครบยังคะเอ้ย
หมายหมายถึงว่า
เอ้ยคุณเริ่มคนแรกนะคะ
เราอีกสี่คนต้องถามคุณเชื้อให้ครบนะคะ
อ๋อ
งั้นผมถามต่อ
ไม่หมายถึงคุณสองคนนะคะ
อ๋อ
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 อืม
งั้นผมถามต่อนะครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ ถ้าให้คุณเลือก แบบว่า ชุดชั้นในของผู้ชายคุณชอบชุดชั้นในทรงไหนเหรอครับ
เออมันมีทรงไหนบ้างเหรอคะ
ก็แบบว่าอย่างเช่นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหรือว่าเป็นแบบบ็อกเซอร์อะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อ
อ๋อ ก็น่าจะ บ็อกเซอร์มั้งคะแบบ
อ๋อ
เออ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วสามเหลี่ยมมันไม่เร้าใจเหรอครับ
ตรง
มันก็ดีค่ะ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี่คือแบบไหนอะคะแบบ บี เอ็น เค อันนั้นเหรอ
อ๋อ
ว้าวว้าวเห
คะ
แบบ
รอคะ
อืมประมาณนั้น
คุณเฟลิกซ์
จะมี
ครับ
มันจะมีสามเหลี่ยมแบบว่า
อ๋อ
คุณเฟลิกซ์ใส่แบบสามเหลี่ยมมาปะคะ
ใส่มาครับ
เหมยขอดูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ
โอ้
อืม
ไม่รู้อะค่ะว่าเป็นยังไง
ระวังโดน ผัวเขาทุบเอานะคะ
อุ๊ย
โอเคค่ะ
ผัวหรือเมียคะ
เฮ้ยเออ
โอ๊ย
เออตา
อืม
ตาคุณเออคุณเหมยถามไหมคะถามคุณเชิญนะคะ
อ๋อ เออ ถ้า คุณเชอ ทำเหมยท้องคุณเชอจะรับผิดชอบไหมคะ
เธอจะให้เงินไปเอาเด็กออกค่ะ
โอ้ก็ เป็นทางเลือก
ทำไมคุณ
แบดแบด
ที่
เชอทำแบบนี้อะคะ
ก็เป็นทางเลือกที่
เชอแบดค่ะเชอร้ายเชออันตราย
ถูกแล้วนี่นา
โอเคค่ะ
Bad girl สุดๆชอบอะค่ะ
ฉันขอถามก่อนนะพันฉันลืม
ไม่ตอบจริง
มีอืมคุณมีใครได้ถาม Kiss Marry Kill กับคุณเชยไปหรือยังนะคะ
ๆน่าจะยังนะคะ
อย่างค่ะ
งั้นฉันถามเป็น เป็น ไม่ใช่ Kiss นะคะแต่เป็น Fuck Marry Kill
อ๋อฮะฟักเลยเหรอคะ
โอ้ฟักเลยเหรอครับ
ว้าว
ในวงนี้นะคะ
ต้อง ต้องเล็กอ๋อ
ในนี้เหรอคะ
อืมจะรวมสองคนที่ออกไปก่อนแล้วไหมล่ะคะ
อืม
อ๋อเอาแค่นี้ก็ได้
ออกอากาศได้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าสองคนนั้นก็ไม่มีเลยอะค่ะ
คงได้นะคะฉันว่าอันนี้เบาแล้วด้วยซ้
Fuck Marry Kill
อ๋อ
ฉันขอคิวคุณ
เดี๋ยว
คุณเหมยก่อนค่ะ
ำโอ้
โอ้
คิวคืนใช่ไหมคะ
คิวคืนค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าเขาท้องกับฉันค่ะ
ไอแล้วคุณกำจัดแม่คุณกำจัดลูกแล้วคุณกำจัดแม่อีกเหรอคะ
แบดมากเลยครับ
เออส่วนแมรี่ก็ เออ เออแมรี่
คุณเฟลิกซ์
ต้องแต่งเลยเหรอคะ
ช่วยขยับมาใกล้ๆได้ไหมคะ
งั้นแค่แบบว่า
ทำไมเหรอฮะ
ก็เลยอาจจะไม่ต้องแมรี่ก็ได้ค่ะแต่ว่าก็จริงจังในระดับหนึ่งนะคะไม่ใช่แค่แบบว่า
เหมยไม่ได้ยินไม่ค่อยได้ยินเสียงคุณอันฟองเซ่อะค่ะถ้าเป็นนะ มันจะ
ไม่ใช่แค่ one night stand หรือว่า
ห่างๆ กันนะคะ
friend with benefit
สองสองคน
อย่างน้อยๆก็ต้อง girlfriend boyfriend นะคะ
อ่า
อ่า girlfriend boyfriend
เอ้ยแล้วน้อง มีใครอุ๊ย
ไม่มีใครเห็นนะคะ
เอาใครดีคะเนี่ย ไม่มีคำตอบในคำถามนี้เลยแบบไม่มีช้อยแบบ
โอ้
โอ้ย
ก็เนี่ยแหละค่ะเราหกคน
ส่วนฟัก
ไม่ใช่หกสิต้องเป็นห้า
ก็ คุณอาเบอร์เซ่ก็น่าสนใจค่ะ
อื
อื
อ
ม
อาจจะ
ืม
ม
แบบว่าเป็น girlfriend boyfriend ไม่ไม่มีคำตอบจริงๆแต่ว่าเอาใครดีอะ
อันที่ดูมี potential สุดก็ได้ค่ะถ้าอย่างนั้น
เราตอบคนเดิม
ไม่ได้นะคะ
เอาตายละ
เอาแบบว่าเป็นเรื่องสมมุติก็ได้ฮะแบบว่าถ้า
โอเคค่ะงั้นฟิลิกมา
อืมครับ
โอเค โอเคค่ะคนสุดท้ายค่ะคุ้ณฟูมิค่ะ
โอ
ช่วยตัวเองครั้งล่าสุดตอนไหนครับ
คำถามนี้อีกแล้วเหรอ
โอ้
อืม
ช่วยตัวเองครั้งล่าสุดตอนไหน เอ่อ ปกติไม่ช่วย อีกคนช่วย
อืมฉันว่าแล้ว
อืมทำไมล่ะคะ
อืม
โอเคค่ะงั้นฉันขอตัวแล้วกันนะคะ
อ๋อพบกันนะคะคุณซู
เอ๊ะคุณชูยังไม่ตอบเลยไม่ใช่เหรอคะ
ฮะ
อ๋ออ๋อลืมครับลืมครับ
ฉันต้องตอบโอเควันนี้สนุกมากเลยขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
พบกันนะคะ
ค่ะ
ค่
เออ
กันนะคะ
ะ
ไว้พบกันนะคะ
ค่ะส่วนคุณฟูมิก็หายไวแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
อืม
ค่ะ
ว่าว่าแต่ขอแลก contact กับคุณเชอร์แล้วก็คุณเหมยได้หรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ฉันขอแลกคอนแทคกับคุณเชอร์ด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้ยนะ
คุณเฟลิกซ์นี่แฟนคุณเควินเหรอคะ
เดี๋ยว อืม
อืมไม่รู้สิครับตอน
แล้วเอาหมามากี่ตัว
สรุป
นี้ก็
เนี่ย
เขาเป็นผัวหรือเป็นเมียคะ
คุยกันไม่ค่อยดีนะครับ อืม
โอ้ตาสุดท้ายแกล้งมากแล้วคือ
รอถามตอน
ออกสองจริงๆนะคือจะไปทำธุระเก้าโมงครึ่งเหลือเวลาเตรียมตัวอีกแค่ชั่วโมงเดียวเอง
ได้ไหมคะ
ได้แล้วครับ
อ่า
ส่วนคำตอบก็คือผมไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าอย่างล่าสุดก็เพิ่งทะเลาะกันไปนะครับ
อ๋อและได้ดีกันไหมคะ
อ๋อแต่ละวันนี้แรงมากนะคะเด็กๆอย่าเอาไป ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เดี๋ยวต้องติด content warning เอาไว้ละ ไม่เราไม่อยากคิดว่าคนชั้นบนจะได้ยินอะไรบ้างอะ จริงค่ะก็สนุกดี นานๆทีจะมีอะไรแบบนี้ แต่พี่เซเรซ่าพี่รูรู กับคุณเหมยเนี่ยเอาจริงนะฉันอยากเห็นฮารุ เซเรซ่าเหมยมาเล่นด้วยกันค่ะ ไม่น่าจะบอกเลยว่าอันเนี้ย จำได้ป่ะว่าเราเคยเล่นเราเคยเล่นตอนที่เป็นไอเนี่ยตอนเป็นซาเรเฟนาใช่ไหมที่เราเล่นกันอันนั้นคือดูเด็กไปเลยอะ อันนั้นดูแบบ soft ไปเลยอะที่เล่นกับพวกแบบ รุ่นน้องตอนนั้นอะ แต่ในโลที่เราเล่นตอนนั้นก็คิดว่ามันแซ่บแล้วนะคำถามอะไรอย่างเงี้ย โตกันแล้วของจริงใช่ไหม โอเคค่ะเราต้องถึงเวลานอนอีกแล้ว ขอตัวก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย ไม่มีใครให้เลทแล้วด้วย สวัสดีค่ะ สิบสองชั่วโมงอะแรงมาก ขอดูก่อนเผื่อว่ามันเลทไป พูดอะไร อืมไม่มีใครให้เลทเลย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย